น้ำประปากับเกลือฆ่าเชื้อโรคได้ อ่ะ ไม่เชื่อ ไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Master Cool Have to Do คลิปผลิตภัณฑ์คูลๆที่ทุกคนต้องดูจาก Master Cool ค่ะ วันนี้นะคะฉันอยู่กับอุปกรณ์ฆ่าเชื้อโรคที่สามารถหาได้ภายในบ้านของเราเลยนะคะ ก็คือน้ำประปากับเกลือนั่นเองค่ะอ่าแต่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วน้ำประปากับเกลือเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ยังไง เราต้องมีตัวช่วยเพิ่มค่ะทาดา ตัวช่วยของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรค Master Cool รุ่น ดี จี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคด้วยกระบวนการ Electrolysis Water ค่ะ โดยใช้น้ำประปากับเกลือทำปฏิกิริยากันนะคะ แล้วก็แยกสารละลายด้วยไฟฟ้า เมื่อใส่น้ำประปาที่มีส่วนผสมของคลอรีนอิสระกับเกลือบริสุทธิ์จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ ทำให้เกิดสารประกอบใหม่ที่ชื่อว่ากรดไฮโดรคลอรัส และสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์ซึ่งมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่องค์กรอนามัยโลกแนะนำค่ะซึ่งจากผลทดสอบการฆ่าเชื้อโรคในห้องแลบของน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่ผลิตจากเครื่อง ดี จี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ พบว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง สี่ ชนิดเลยค่ะ ได้แก่ หนึ่ง อีโคไล นะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคอุจจาระร่วง สอง Staphylococcus aureus ค่ะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษนะคะ สาม Pseudomonas aeruginosa นะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียก่อโรคติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ และ สี่ Candida albicans เป็นเชื้อราและยีสต์นะคะ ที่ก่อให้เกิดโรคการติดเชื้อราในผู้ป่วยเอดส์หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ แล้วก็เชื้อราในโรคกลากเกลื้อนด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยยืนยันว่าน้ำยาฆ่าเชื้อโรคโซเดียมไฮโปคลอไรด์สามารถฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ได้ภายใน หนึ่ง นาทีด้วยค่ะเห็นเป็นเรื่องสูตรเคมีแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีอันตรายต่อร่างกายแน่นอนค่ะ เพราะว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างที่ชาร์ตพูดไปเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือว่าเกลือนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราหาได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพียงแค่เราใช้เครื่องนี้มาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะทำให้เกิดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่ปลอดภัย สามารถทำความสะอาดพื้นผิวได้หลากหลายนะคะ สามารถฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ใช้แล้วผิวไม่แห้งไม่ลอกดีกว่าแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ติดไฟด้วยค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เติมน้ำประปาลงในขวดสเปรย์นะคะ ให้ถึงระดับสูงสุดที่บอกไว้ข้างขวด จากนั้นให้ใส่เกลือลงไป ยี่สิบ กรัมนะคะ หรือว่า สอง ช้อนตวงที่ให้มาในเซตค่ะ และที่ชัดจะแนะนำนะคะคือไม่ควรใส่เกลือมากเกินไปหรือว่าเกิน ยี่สิบ กรัมที่กำหนดไว้ เพราะการใส่เกลือมากๆไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้มากขึ้น และถ้าเราใส่เกลือเกินที่กำหนดเครื่องเขาก็จะดังให้เราเทน้ำออกแล้วก็ใส่ใหม่ให้พอดีค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำประปาแล้วก็เกลือลงในขวดสเปรย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มเปิดสวิตช์เริ่มทำงานได้เลยค่ะโดยเครื่องนี้นะคะสามารถผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคได้สองระดับคือระดับความเข้มข้นปกติ ให้กดที่ปุ่มค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ จะมีไฟสีฟ้าสว่างขึ้น ระดับนี้ใช้เวลา ห้า นาทีในการผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ และถ้ากดที่ปุ่มสองครั้งนะคะ จะเป็นการผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในระดับที่เข้มข้น ไฟสีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ระดับนี้จะใช้เวลาในการผลิตน้ำยาอยู่ที่ สิบ นาทีค่ะอย่างที่ชัดบอกไปว่าเขาสามารถผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคได้ความเข้มข้นสองระดับด้วยกันนะคะ ซึ่งระดับความเข้มข้นของน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยเขาสามารถใช้ทำความสะอาดสิ่งต่างๆได้แตกต่างกันไปค่ะ ถ้าความเข้มข้นอยู่ในระดับปกตินะคะ เขาก็สามารถใช้ทำความสะอาดทั่วไป เช่น ล้างมือฆ่าเชื้อโรค ล้างผักผลไม้ทั่วไปนะคะ หรือว่าทำความสะอาดพื้นผิวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทั่วไปได้ค่ะส่วนความเข้มข้นระดับสูงนะคะ แนะนำให้ใช้ทำความสะอาดผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนู ใช้ฆ่าเชื้อโรคและทำความสะอาดในห้องครัว กระเบื้องห้องน้ำนะคะ ตามท่อระบายต่างๆ สามารถกำจัดกลิ่นแล้วก็ใช้อาบน้ำทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วยค่ะ หากใครกำลังมองหาตัวช่วยทำความสะอาดที่ประหยัดคุ้มค่านะคะ ลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าใช้ได้ยาวๆเลย Master Cool ก็ขอแนะนำเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรค Master Cool รุ่น ดี จี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเมื่อไหร่ก็ได้ผลิตได้ไม่จำกัดนะคะ เพราะเครื่องนี้สามารถผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคได้ หกถึงสิบสอง ขวดต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งค่ะ หากใครสนใจเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ดี จี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของ Master Cool ก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆได้ในเว็บไซต์ Master Cool เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสเตอร์คูล ดอท คอม นะคะ ชัดจะขึ้นให้ตรงนี้เลย หรือจะสอบถามมาทาง ไลน์ Official ของ Master Cool ก็ได้นะคะ แอท มาสเตอร์คูล แฟน ค่ะ รวมถึงติดตามข้อมูลต่างๆผ่าน Facebook Fanpage ของ Master Cool ก็ได้นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ Master Cool และยังสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Master Cool ผ่านช่องทางออนไลน์อื่นๆได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central ค่ะ และหากว่าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ดี จี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของ Master Cool ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หรือจะสอบถามมาทาง ไลน์ แอดเลยก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของฉันแล้ว ส่วนคลิปหน้าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันอีกก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ